สวัสดีครับสกายเทนทำอะไรอยู่อ่านอะไรอ่านอะไรหนังอะไร
หนังสือ
หนังสือ แล้วลิงร้องยังไงลิงร้องยังไง
จิ๊กจิ๊กเจ๋ย
เออเจ๊กเจ๊กเหรอเจ๊กเจ๊กไหนลิงร้องยังไงนะ
จิ๊กจิ๊กเจ๋
ช้างอ่ะช้างร้องยังไง
ย นั้นนั้น
ช้างร้องแป่นแป่นช้างร้องแหงนแหงนเป็นยังไงอ่ะช้างร้องแป่นแป่นอ่ะแล้วเดี๋ยวแล้วหมาเห่ายังไงหมาเห่ายังไง
อืม
หมาเห่ายังไงนะ
อืม
ห้องห้อง แมวร้องยังไงแมวร้องยังไงแมว แมวร้องยังไง cat แมวแมวร้องยังไง เมียว
เอาเว่
เมียวเมียวสิ เมียวเมียวก่อนแมวร้องเมียวเมียวก่อนแมวร้องยังไง เมียวเมียว
ดู
กบร้องยังไง กบร้องอบอบ อบอบ หมาเห่ายังไงนะครับ หมาเห่ายังไงนะครับ หมาเห่ายังไง
สอเด
โอ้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 สกายชื่ออะไรกะอะไรสกายเทนชื่อกะละอะไร
ดะดะ
กะละอะไร
ดะดะดะเจ
กะระริด ไหนพูดสิ
ดะดะ
พูดสิกะระริด
ดะดะดะ
แล้วหมามาชื่ออะไรมะอะไร
เมน
มะนันอะไร
ดะดะ
มะนันยาไหนมามาชื่ออะไร
ห้า
มะ มะอะไรมามาชื่อมะอะไร มะนัน ยาสกายเทนครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับทำยังไง
ตะ ครับ
ขอบคุณครับ
ตะ
และสวัสดีครับทำยังไง
ครับเลย
<laughs> เหมือนกันเลยอะ